แค่ความผิดพลาดของระบบ ก็อาจพรากทุกอย่างที่คุณสร้างมาทั้งชีวิตไปได้ Brad Owen vlogger โป๊กเกอร์ชื่อดังระดับโลก และ brand ambassador ของ WPT Global เกือบต้องสูญเสียทุกอย่างภายในชั่วข้ามคืน เหตุการณ์เริ่มจากที่ช่องย่อยของเขา Brad Owen Clip ถูก YouTube สั่งแบนถาวร โดยระบุว่ามีการละเมิดกฎ ทั้งที่จริงๆ แล้วเป็นเพียงความผิดพลาดของระบบ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ไม่ใช่แค่ช่องย่อย แต่ยังมีความเสี่ยงที่ทุกช่อง รวมถึงช่องหลักที่มีผู้ติดตามเกือบ 800,000 และวิดีโอทั้งหมดจะถูกลบหายไปตลอดกาล แถมยังถูกแบนไม่ให้สร้างช่องใหม่อีกด้วย Brad Owen ไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นโป๊กเกอร์ที่ทำเงินรางวัลรวมกว่า 1.2 ล้านเหรียญ แต่เขาคือผู้บุกเบิก poker vlog และการวิเคราะห์มือไพ่ที่มีแฟนติดตามทั่วโลก เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้น เขารีบโพสต์ขอความช่วยเหลือบน X หรือ Twitter เดิม และสิ่งที่เกิดขึ้นคือคอมมูนิตี้โป๊กเกอร์ทั่วโลก ลุกขึ้นมาสนับสนุนอย่างพร้อมเพรียง จนวันถัดมา YouTube ต้องออกมายอมรับว่า นี่คือความผิดพลาดของระบบ และรีบคืนช่องให้ทันที แต่Brad Owen ทิ้งคำเตือนสำคัญไว้ YouTube ไม่ใช่แพลตฟอร์มที่ปลอดภัยสำหรับผู้สร้างคอนเทนต์ อย่าฝากอนาคตไว้กับแพลตฟอร์มเพียงแพลตฟอร์มเดียว ควรขยายไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆด้วย และนี่คือบทเรียนของครีเอเตอร์ทุกคน เพราะบนโลกออนไลน์ คุณอาจไม่ได้แพ้ที่คอนเทนต์ แต่แพ้ที่ความเชื่อใจที่ฝากไว้บนแพลตฟอร์มเดียว และสำหรับใครที่ชอบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวงการโป๊กเกอร์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้run good ครับผม